วิธีแก้ปัญหาเวฟ 125i นะครับ ตัวน่าจะเป็นปลาวาฬ ปัญหาก็คือเบื้องต้นนะครับ สตาร์ทไม่ติด ติดแล้วก็ดับนะครับ ก็เช็คหัวเทียนก่อนเลยนะครับ ก็ไฟ ไม่ออกหัวเทียนนะครับ ไฟไม่กระโดดที่เขี้ยวหัวเทียน หัวเทียนเสียไปแล้วนะครับ นี่ก็คือ หัวเทียน ที่เสียไปแล้วนะครับ เช็คดูแล้วก็ไฟไม่ออกหัวเทียน แต่เช็คไฟมาหัวเทียนนะครับ แต่ไม่กระโดดที่เขี้ยวหัวเทียนก็แสดงว่า หัวเทียนเสียก็น่าจะเนื่องจาก น้ำมันเครื่องเข้าห้องเผาไหม้แล้วก็ อย่างว่าแหละครับเผาไหม้น้ำมันเครื่องก็ทำให้หัวเทียนเสีย แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ลูกสูบเป็นรอย อาจจะดูใกล้ๆนะครับผม นี่เลยนะครับ เป็นลูกสูบของเวฟ 125นะครับ เป็นรอยแบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่องเล็ดลอดแน่นอนนะครับ แบบนี้ ยังไม่ได้แกะออกมาหมดนะครับ นี่แกะดูก่อน แต่น่าจะ ยังไงก็ต้องเอาไปคว้านนะครับ รอยขนาดนี้ เรา รอดู รอยเสื้อสูบนะมันจะอันนี้หรือเปล่า ไม่รู้ดึงออกมาได้หรือยัง ยังไม่ได้ ติดอยู่นะครับ ก็เช็คกำลังอัดดีมากเลยนะครับคันนี้ เราก็ชัวร์ไม่ได้นะว่ามันดีก็แต่เช็คบ้านๆเราเอามืออุดคือมืออุดไม่อยู่เลยนะครับ อุดสุดแรงก็ไม่อยู่ มือนี่ แบบอุดไม่อยู่เลยลมดันออกได้นะครับ ตอนเช็คกำลังอัด แต่สภาพ คือแบบนี้นะครับ คือมันเป็นรอยนะครับ แล้วก็มี ควันขาวนะครับ ลูกค้าไม่ได้บอกครับว่ามีควันขาวแต่ผม เห็นรถผมก็อยู่ตรงนี้รถมันก็ผ่านไปผ่านมานะครับบางทีเขาใช้งาน เห็นควันออกท่อตลอดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ต้องแวะเข้ามานี่นะครับผม ก็จะเช็คให้แล้วกัน ก็ประมาณนั้นครับ คันนี้ก็น่าจะไปคว้านแล้วก็เปลี่ยน ลูกสูบแหวนสลักกิบล็อก แล้วก็ เปลี่ยนซีลกั้นวาล์ว2ตัวซีลกั้นวาล์วยังไม่ได้เช็คนะครับ อยู่ตรงนั้น เป็นฝาวาล์วก่อนที่จะถอดอะไรนะครับ ก็เช็ควาล์วรั่วก่อนนะครับ ค่อยถอดวาล์ว อยู่ในกำลังอยู่ในจังหวะอัดสุดก็เช็คได้อยู่แล้ว เช็คน้ำมันเท2ตัวเลย ก็ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวน่าจะอัปเดตให้ภายหลังนะครับว่ารถคันนี้ ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับเวฟ 125i น่าจะเป็นปลาวาฬผมไม่แน่ใจ รุ่นที่เขาเรียกกันนะครับ ว่าเป็นเวฟ 125 อะไรอย่างนั้น คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นปลาวาฬ นะครับ ประมาณนี้เลย ไฟหน้า2ตาอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับผม ตอนไปซื้ออะไรแล้วก็ถ่ายอะไรให้ดูแล้วก็ ถ้าเป็นวิธีการประกอบอะไรอย่างนี้ อธิบายได้นะครับ แต่ให้ลงมือทำไปด้วยแล้วก็ บอกไปด้วยเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะครับ กว่าที่จะได้แต่ละช็อตโอ้โห นั่นแหละครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ แก้ปัญหายังไงงบประมาณใช้เท่าไหร่ นะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะครับ ก็จะพามาชมเสื้อสูบนะครับ นี่เลยที่เป็นรอยนะครับ ก็ให้มองผ่านแสงนี้ ก็เป็นรอยประมาณนี้นะครับผมก็ทำมา ส่วนตัวนี้เป็นฝาสูบนะครับ ก็เช็ควาล์วรั่วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถอดวาล์ว ก็เทน้ำมันเบนซินลงไปด้านบนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดูว่ามันซึมหรือเปล่านี่ก็ลักษณะวาล์วรั่วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ รั่วไม่มากก็เลย เป็นแค่ไอน้ำมันนะครับผม ถ้าเกิดวาล์วไม่รั่วจะไม่มีไอน้ำมันหรือว่า น้ำมันเบนซินไหลออกมาจากบริเวณขอบวาล์วนี่เลยนะครับ ส่วนวาล์วไอเสียก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด รั่วเราก็ทำการบดวาล์วใส่กากเพชรแล้วก็ ไขควงตอกต่อเอาก็ได้นะครับ เราไม่มีปั๊มลมไม่มีเครื่อง บดวาล์วนะครับผม ก็ตัวนี้ก็น่าจะบดวาล์วแล้วก็เปลี่ยนซีลกั้นวาล์ว เดี๋ยวให้ดูซีลกั้นวาล์วอีกทีหนึ่งแกะออกมาดูนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปคว้านนะครับผม นี่ก็จะพามาดูเสื้อสูบที่เอาไปคว้านแล้วนะครับ นี่ คว้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ ขัดเรียบร้อยไม่มีรอยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นลูกสูบใหม่ เทียบกับลูกสูบเดิมนะครับ นี่กับลูกสูบใหม่ ไม่รู้ว่าทางร้านจัดให้ถูกหรือเปล่า ตัวนี้เป็นไซส์50นะครับ 0.5 ก็ประมาณครึ่งมิล ตัวนี้ มันรหัสมันจะต่างกันนิดนึงเป็น KYZ ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น KPS นะครับ แล้วก็มันไม่มีหลบวาล์วด้วย ตัวนี้มีหลบวาล์วตัวนี้ไม่มีหลบวาล์ว ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะมีแค่ตรงหลบวาล์วนะครับ ที่จะเป็นปัญหาถ้าเกิดว่า ลูกสูบชนวาล์วก็เสียงดังนะครับผม หรือบางทีวาล์วคดได้ นั่นแหละครับ เดี๋ยวต้องลองประกอบดูก่อนว่าจะใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้เราต้อง คิดว่าน่าจะ เอาสิว แกะสลักเอานะครับ กันไว้เลยนะครับ ใช้สิวหลบวาล์วเอา ถ้ามีเลื่อยมีตัวเจียก็ดีมากเลยนะครับ ก็ใช้หลบวาล์วไป ก็เป็นไซส์50นะครับ ก็เป็นไซส์ที่2แล้ว คันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ลูกสูบดูกันอีกนิดนึงก็เป็น รอยประมาณนี้นะครับผม เกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม แล้วก็ลูกสูบจะ ไม่มีน้ำมันเครื่องมาหล่อเลี้ยงตามลูกสูบก็จะ ความร้อนแล้วก็ลูกสูบติดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูชุดอะไหล่ ที่ได้ซื้อมานะครับ ก็จะมี น้ำมันเครื่องนะครับผม1ลิตร130 บาทนะครับ1ขวดนะครับ ก็ แล้วก็มีซีลวาล์วแท้2ตัวนะครับ ใช้เป็นของยามาฮ่านะครับ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ประเก็นชุดเล็กนะครับ เป็นชุดบน ก็จะมีประเก็นคอท่อ ประเก็นคอลีด โอริง ฝาปิดที่ตั้งวาล์วนะครับ2ตัว แล้วก็ ซีลกั้นวาล์วอันนี้ติดมาแถมด้วย แล้วก็ โอริงน่าจะเป็น ตัว จานไฟนะครับ ตรงที่ด้านข้างด้านซ้าย แล้วก็ประเก็น ตีนเสื้อด้านล่าง แล้วก็ประเก็นฝาสูบมีเนียม แล้วก็โอริงตัวใหญ่นี้ น่าจะเป็นตัวฝาครอบตรงเฟืองโซ่ล้อลิ้นนะครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็ ประเก็นชุดเล็กนี้90 บาทนะครับผม แล้วก็ค่าคว้าน พร้อมลูกแหวนสลักกิบล็อกจะอยู่ตรงนี้ พร้อม สลักแหวนกิบล็อกนะครับผม980 บาทนะครับ แล้วก็หัวเทียน 1 อัน 95 บาทนะครับ เป็นของแท้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมรวมทั้งหมด ที่ค่าใช้จ่ายใช้ไปก็คือ 1,385 บาทนะครับ ก็จะมีชุดนี้แล้วก็ค่าควานลูกแค่นี้นะครับ 1,385 บาทนะครับผม ราคา ที่ร้านนี้ที่ผมซื้อนะครับ ราคาที่ผมซื้อ เท่านั้นนะครับผม ก็คือบางที่อาจจะได้ถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้นะครับผม ซึ่งคิดว่าน่าจะถ้าสั่งตามเน็ตราคาน่าจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับผมก็ตามนะครับร้านอะไรก็ เขาก็ธุรกิจหากำไรนะครับ เขาต้องมีกำไรของเขา ก็คว้านนี่ผมเคยคว้านที่เป็นพื้นที่แห่งหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือมันจะมีตั้งแต่300-400ก็มีนะครับ เกรดกลาง 500-600 แล้วก็เกรดแท้ประมาณ 900 ถึง 1,000 นะครับ อันนี้มีราคานี้ราคาเดียวเลยครับ 950 980 อยู่ 2 ราคานี้ก็คือราคาเดียวกันบางทีก็ 950 บางทีก็ 980 ครับแล้วแต่ ก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวรอประกอบ ใส่เข้าไปสำหรับ เวฟ 125i ประมาณคันนี้ก็น่าจะขูดประเกียนตีนเสื้อแล้วก็ประกอบชุดเสื้อสูบลูกสูบเข้าไปก่อนแล้วก็ บดวาล์วที่ บดวาล์วฝาสูบแล้วก็เปลี่ยนซีลกั้นวาล์ว2ตัวที่ซื้อมา ตั้งวาล์ว ขันประกอบ สตาร์ทดูนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับผมคันนี้ ตอนนี้ก็ประกอบเสื้อสูบลูกสูบเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็เป็นซีลกั้นวาล์วที่งัดออกมานะครับเป็นขาดจากรอยงัดนะครับ ก็ใช้มือลองจิ้มจิ้มดูนะครับถ้าแข็งมากเนี่ยก็แสดงว่าหมดสภาพแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อสูบนะครับผมเราถอด ตัวซีลกั้นวาล์วออกมาแล้วนะครับก็จะถอดออกมาจากตรงนี้นะครับใช้ไขควงแบนงัดออกมาหรือใช้คีมดึงก็ได้นะครับทั้งสองฝั่งทั้ง วาล์วไอดีแล้วก็ไอเสียนะครับต่อไปเราก็จะทำการบดวาล์วก่อนนะครับค่อยประกอบซีลกั้นวาล์วนี่เป็นวาล์วไอเสียนะครับบดวาล์วไอเสียก่อนแล้วก็ชโลม ทากากเพชรนะครับบางๆไม่ต้องเยอะมากนะครับผมล้อมรอบ แล้วก็นี่แหละครับเป็นกากเพชรนะครับมีทั้งด้านหยาบแล้วก็ด้านละเอียด2ฝั่งอันนี้ใช้ด้านหยาบก่อนนะครับถ้าบดละเอียดก็บดทีหลังนะครับผมแล้วก็ชโลมน้ำมันเครื่องนะครับตรงก้านวาล์ว แล้วก็เราจะสวมก้านวาล์วลงไปนะครับใน หลอดวาล์วแล้วก็ ใช้ไขควงต่อนะครับใช้มือดันขึ้นด้วยนะครับ ก็พบเจอปัญหานะครับ ประกอบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ หมุนเครื่องดู ปรากฏว่าหมุนแล้วติดนะครับ ก็เกิดจากสาเหตุนี้นะครับ คือลูกสูบมันยาวนะครับ ผมชายกระโปรงยาวไปก็ต้องตัดออกเพราะว่าไปชนกับแข้งข้อเหวี่ยงนะครับผม เวฟ 125i ปลาวาฬคันนี้นะครับ เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ปัญหา เดี๋ยวดูค่าอะไหล่แป๊บนึงนะครับผมสำหรับ เวฟ 125i คันนี้นะครับผมใช้งบประมาณไปทั้งหมด 1,385 บาทนะครับ ก็จะมีหัวเทียนแท้ คว้านพร้อม ลูกสูบแหวนสลักกิบล็อกนะครับผม ก็ประเก็นชุดเล็กนะครับ ประเก็นชุดบน แล้วก็มีซีลวาล์วแท้2ตัวแล้วก็น้ำมันเครื่อง1กระป๋อง แค่นั้นเองนะครับผม ก็ มีปัญหาขณะทำก็คือทางร้านน่าจะจัดลูกสูบมาไม่ตรง รุ่นนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปว่ารหัสมันไม่ตรงกัน ปรากฏว่าความสูงของลูกสูบนะครับผม ความสูงอย่างเงี้ยครับ เราต้องตัดชายกระโปรงออกนิดนึงใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดออกนะครับ เพราะว่า ในช่วงจังหวะอัดลงมันจะชนกับข้อเหวี่ยงนะครับ ก็มีปัญหาตรงนั้นไปนะครับ เพราะว่าลูกสูบ มันยาวไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยต้อง ตัดออกไปแล้วก็หลบวาล์วเองด้วยนะครับ ใช้สิ่ว สกัดตรงเรียกว่า หัวลูกสูบนะครับผมใช้สิ่วสกัดเอาเลยนะครับมันเรียกว่าลูกทุ่งจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดชายกระโปรงออกทั้งสองข้างก็จะใช้งานตอนนี้ใช้งานปกติแล้วสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ สตาร์ทติดนะครับ แต่บิดแล้วก็สะดุดนะครับ บิดสะดุดเช็คโค้ดก็ไม่มีโค้ดอะไรพอ reset เสร็จปุ๊บก็บิดติดมือปกติเลยนะครับเนี่ยครับเวลา ทำเครื่องทำรถอะไรเราถอดเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยมันมีปัญหาแน่นอนครับ เราต้อง reset ทุกครั้งที่ทำเครื่องทำอะไรเนี่ยผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจไฟขึ้นปกติเกียร์ว่างแล้วก็ ประมาณนี้ครับผมเดินเบาปกติ โอเคประมาณนี้นะครับผมน่าจะขันขึ้นอีกนิดหน่อยมันเดินเบามันเบาไปนะครับ อาจจะเครื่องเย็นโดยนะครับจอดไว้นาน ก็สรุปประมาณนี้ครับผมคันนี้ 1,385 บาทนะครับผม ไม่รวมค่าแรงค่า อะไรต่างๆนานานะครับผมก็ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ รถเพื่อนๆที่มีปัญหารุ่นนี้นะครับเวฟ 125i ราคาก็อาจจะขึ้นลงตาม ราคาร้านอะไหล่ตามช่างที่คิดค่าทางค่าเหนื่อยของเขานะครับ ก็แต่คนก็ไม่เท่ากัน ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่อุตส่าห์เสียสละเวลารับชม มาถึงขนาดนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ แล้ว ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์สอบถามกันไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ